ตื่นเต้นว่าจะได้เข้าไปสำรวจเต้นแล้ว
จริงเหรอโอ้ย
อ่าแก๊งของหนู
นี่นะคะ
อ้าวนี่ เดี๋ยว
จับเอาไว้
จับนี้อ้าวมานี่เกี่ยว
เอาเลย
อันนี้เกี่ยวกันนี้
นี่เหรอ
เออ นี่เกี่ยวนี่นี่นี่แท่นเกี่ยวนี่
โอเค
เออเอาครับ เกี่ยวได้ยังเอาอันนี้เกี่ยว นี่ดึงนี่ดึงนี่นี่ดึงขึ้น อ่ะเอาอันนี้ เอา เออดึงดึงเออแล้วก็ดันเข้าไป เออเอากลับดันเข้าป่ะ เออเอาอีกอันนึง อันนี้อันนี้ เอา เออเข้ามาดึงดึงขึ้นมานี่เออเห็นไหมรู้ว่าเนี่ยเขาไว้กันอะไร
กันน้ำค้าง
เออถูกต้อง
กับกันฝน
อ่า นี่ไป เอา
โอ๊ย
ลองเข้าไปนอนเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวลืมไปบอกแล้วไอ้มุกไม่ยอมซื้อตะเกียงมาเนี่ยคืนนี้นอน คืนนี้นอนไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่มีตะเกียง แต่นี่
ชอบชอบไหมคะ
เก็บไว้เดี๋ยว นี่
โอ้เต็นท์
แล้วมึงลงทะเบียนยังจะนอนเต็นท์หรือนอนที่พักเนี่ย เอานอนเต็นท์ไปบอกเดี๋ยวอย่าดึงอย่ารุนแรงนี่มาทำอย่างนี้นี่ นี่ค่อยๆจับตรงนี้แล้วลูด
ค่อยๆลุดลงนะ
ดึงมาเรื่อยๆ
จะเรียกอยู่ดีๆด้วยหัวรุ่นอะไร
รอก่อนออกมาก่อน
ฉัน ฉัน เข้าไปกินดีกว่า
เฮ้ย เดี๋ยวที่นอนแล้วไปไหนอ่ะ
ดีใจ
ที่นอนแล้วไปไหนที่นอน
<laughs> ดีใจเหรอ
ที่นอนที่แม่
แป๊บนึงนะ
ไว้
ค่อยๆลูดลงนะ
ที่นอนนั้นที่ไม่เอาที่ตาก